คำแนะนำวิธีการใช้ยาน้ำเชื่อมชนิดผงแห้ง อันดับแรก ก่อนผสมน้ำ ควรเคาะผงยาในขวดให้ร่วน ไม่จับตัวกัน การผสมยาต้องใช้น้ำสุก หรือน้ำสะอาดที่เย็น ห้ามใช้น้ำร้อนหรือน้ำอุ่น บริเวณขวดจะมีเส้นนูนออกมา เป็นขีดกำหนดสำหรับการเติมน้ำ การเติมน้ำครั้งแรกจะเติมประมาณครึ่งของขีดที่กำหนด หรือพอท่วมผงยา จากนั้นปิดฝา เขย่ายาให้กระจายตัวทั่วไม่จับกันเป็นก้อน ต่อไปจะเป็นการเติมน้ำครั้งที่สอง โดยจะเติมน้ำปรับระดับให้พอดีกับเส้นนูนที่กำหนดไว้ จากนั้นปิดฝาแล้วเขย่าขวดให้ผงยากระจายทั่วอีกครั้ง เป็นอันเสร็จสิ้น คำแนะนำเพิ่มเติม หากได้รับยาตั้งแต่สองขวดขึ้นไป ควรรอให้ใช้ยาขวดแรกหมดก่อน แล้วจึงผสมขวดที่สอง ยาที่ผสมน้ำแล้ว มีอายุใช้ไม่เกิน เจ็ด วัน หากเก็บที่อุณหภูมิห้อง และไม่เกิน สิบสี่ วัน หากเก็บในตู้เย็น ทั้งนี้ขึ้นอยู่กับชนิดของยาและผลิตภัณฑ์ยาของแต่ละบริษัท หากยาเหลือสามารถทิ้งไปได้เลย